สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตมาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการค่ะ ชื่อเล่นชื่อจ๊ะโอนะคะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่าโอก็ได้ค่ะ โอเป็นเซลล์ของบริษัท wantai ตราแพะนะคะ โอยินดีให้บริการทุกท่านนะคะ บริษัท wantai ของเรานะคะ เป็นบริษัทนำเข้าสินค้าทางการเกษตรค่ะ บริษัทของเรามีจำหน่ายสินค้าหลายตัวมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนูขาว เห็ดหอม เยื่อไผ่ พุทราเชื่อม พุทราแห้ง ตะเกียบ ไม้เสียบของเราก็มีนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ขายถั่วลิสงของเราก็มีค่ะ มีทั้งถั่วลิสงที่แบบมีเปลือก แล้วก็ไม่มีเปลือกค่ะ หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มเครื่องเทศโป๊ยกั๊ก ไม้อบเชยของเราก็มีค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีกระดาษทิชชู่ค่ะของเรานะคะ เป็นกระดาษทิชชู่ตราแพะค่ะ มี 2 ชั้นนะคะ 1 ห่อเราบรรจุ 168 แผ่นค่ะ ที่แบบว่าเด็กๆแบบเบบีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้เลยเพราะว่าปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะ นอกจากกระดาษทิชชู่ของเรานะคะ เราก็ยังมีพวกสาหร่ายอีกนะคะ สาหร่ายทะเลแห้งที่ว่าเอาไปไว้ทำเป็นแกงจืดนะคะคุณลูกค้า ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ของบริษัทเราได้เลยค่ะ ของเราจะลงสินค้าทุกตัวของบริษัทเราที่เว็บไซต์ค่ะ อ๋อ ลืมอีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะ เรามีฟองเต้าหู้ทอดค่ะ มีเป็นฟองเต้าหู้ทอดม้วนนะคะ ที่สามารถเอาไปทานกับชาบูก็ได้ แล้วก็จะมีฟองเต้าหู้แผ่น ฟองเต้าหู้แท่ง โอ้โหหลากหลายมากเลยค่ะคุณลูกค้า แนะนำให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ สินค้าตราแพะเป็นราคาที่จับต้องได้ค่ะ ราคาเหมาะสมกับคุณภาพสินค้าค่ะ และลูกค้าที่สั่งของกับตราแพะนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการขนส่งนะคะ บริษัทเรามีการขนส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศค่ะ และถ้ามีการขนส่งล่าช้า คุณลูกค้าก็ตามมาที่เซลล์ได้เลยค่ะ เซลล์จะให้บริการในการไปติดตามขนส่ง ให้รีบจัดส่งให้กับคุณลูกค้าโดยเร็วที่สุดค่ะ บริษัทของเรานะคะ มีการรับประกันสินค้าค่ะ ลูกค้าสามารถเคลมสินค้าได้ในกรณีที่ได้รับสินค้าแล้วเกิดความเสียหายนะคะ สามารถแจ้งเคลมกับทางบริษัทได้ภายใน 7 วันค่ะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าตราแพะนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ Line เบอร์โทร Facebook บริษัท wantai international เทรดดิ้งจำกัดค่ะ คนที่ชอบหัวใจอาจจะยังไม่ว่าง แต่เซลล์ตราแพะ และสินค้าตราแพะยังว่างนะคะ Love you.